เมื่อวานนี้เป็นประเด็นกันพอสมควรนะครับคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมจะจำได้ นายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความ พาผู้เสียหายประมาณสัก30คน ระบุว่าเป็นตัวแทนผู้เสียหาย จากกรณีของยูทูบเบอร์รายหนึ่งซึ่งโด่งดัง หลอกให้ลงทุน จนกระทั่งโดนโกงการเทรดหุ้น 2,000 ล้าน คาดการณ์ว่ามีผู้เสียหายประมาณสัก 3,000 ราย ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมฮะที่เป็นประเด็นขึ้นมาแล้วเราต้องติดตามกันใกล้ชิดก็คือ คนสามารถจะโกงเงิน 2,000 ล้านแล้วลอยนวลได้เนี่ย ผู้เสียหายรายหนึ่งโพสต์ประกาศทาง IG ตั้งรางวัลนำจับ1 ล้านบาท นั่นฮะ โดย การตั้งรางวัลนำจับที่วันนี้จะเห็นข้อความใช่ไหมไว้เขาโพสต์ทาง IG เนี่ย
แจ้งเบาะแสคนร้ายมีรางวัลนำจับนัตตี้โกงเทรดพันล้านค่าหัวคือ1 ล้านบาทรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อคุณนกฟังไม่ผิด1 ล้านบาท
ทั้งนี้ทั้งนั้นล่าสุด นักข่าวได้คุยกับมีนักข่าวได้คุยกับคุณนกซึ่งเป็นคนโพสต์ตั้งรางวัลคนให้เบาะแสเนี่ย
คุณนกเนี่ยเฉพาะตัวคุณนกคนเดียวเนี่ยสูญเงินไป37ล้านนะคะให้กับนัตตี้เนี่ยค่ะคุณนกบอกรู้จักกับนัตตี้มาเป็น10ปีผ่านทางช่องทาง YouTube ก็เห็นว่านัตตี้เนี่ยชอบโพสต์เรื่องการเทรดหุ้นในสตอรี่ IG มันก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือตัวคุณนกก็ติดตามตลอดแล้วพอมาช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีก็เริ่มมองหารายได้จากช่องทางอื่นๆเห็นมีดาราเน็ตไอดอลหลายคนเลยมาเทรดหุ้นกับนัตตี้ก็เลยตัดสินใจเอาเงินก้อนแรก1 ล้านบาทไปเทรดกับนัตตี้ด้วย ตอนแรกเนี่ยได้กำไรได้มาจริงๆนะคุณนกบอก แล้วก่อนที่นัตตี้จะหายไปเนี่ยก็เคยมาขอให้ช่วยเทรดตนก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาเงินมาเนี่ยก็คือขอไม่รับแต่ก็มีการแนะนำว่าให้ไปสมัครบัญชีของตัวเองแล้วก็เอาเงินเนี่ยเทรดเข้าไปแต่ปรากฏพอไปดูอีกทีเนี่ยถึงรู้ว่านัตตี้ฝากเงินเทรดทีเดียวเลยเนี่ยประมาณ 700,000 บาทแล้วไม่ได้กำไร
แต่เงินกลับหายไป400,000
ใช่ค่ะฝากเทรดเหมือนผีพนันก็เลยทำให้เริ่มสงสัยแล้วว่านี่คือโค้ชที่สอนเทรดจริงหรือไม่แล้วที่ผ่านมาที่โอนเงินให้ไปเนี่ยตกลงใครเป็นคนเทรด
คือความมาแตก
ค่ะ
ประมาณนั้น ก็พยายามจะติดต่อยังไงน้องไบรท์
คือติดต่อประมาณว่า พอได้เงินแล้วเนี่ยค่ะทางคุณนกอยากจะได้เงินใช่ไหมคะ ทางนัตตี้ก็อ้างว่าโบรกเกอร์มีปัญหาบล็อกไม่ให้จ่ายเงิน
โดนโบรกเกอร์บล็อกไม่จ่ายเงินนัตตี้เหรอ
คุณนกก็เลยไปถามคนที่มีความรู้ปรากฏได้รับคำตอบว่าเงินมันไม่มีทางติดอยู่ที่โบรกเกอร์แน่ๆเพราะคนที่เทรดหุ้นแล้วได้กำไรเนี่ยเขามักจะทยอยถอนกันออกมาแล้วก็มีการทำสัญญาเหมือนกับมาหลอกคนอื่นเพิ่มด้วยเนี่ยนะคะอ้างว่าเปิดบริษัทได้รับการรับรองจากตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่ไปร่วมลงทุนก็หลงเชื่อว่านัตตี้คือนักเทรดระดับโลก
นี่ไปเชื่อกันใช่ไหม
ค่ะ
นกบอกว่าที่ตั้งรางวัลนำจับหรือว่าเบาะแสเพราะอะไรหรอ
1 ล้านบาทเนี่ยเนื่องจากคดีมันไม่คืบเลยแล้วยังไม่เห็นมีการออกหมายจับเลยผู้เสียหายหลายคนเดือดร้อนมากคือทั้งบ้านทั้งรถหลายคนโดนยึดเพราะว่าเอาเงินไปเทรดนี่แหละค่ะอยากจะให้ตำรวจจับนัตตี้ให้ได้จับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ได้ไม่อยากให้ลอยนวล
เทรดอ่ะหนูก็เลยพอรู้ว่าแต่พฤติกรรมที่เขาเทรดอ่ะหนูก็เลยพอรู้ว่าโอ้โหแบบมันเหมือนผีการพนันเลยอ่ะคือกดไม้เดียวแล้วเสียเลยอ่ะแตกไปเลยอ่ะ300,000 400,000ต่อหน้าเลยอ่ะต่อหน้าต่อตาเลยหมื่นกว่าเหรียญอ่ะหนูก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วว่าอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเตือนผู้เสียหายด้วยกันในกลุ่ม
อืมอืม
ค่าเสียหายของเราที่เราโดนไปคือ37ล้านคือเหมือนเราก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าแกนนำแรกๆที่พยายามจะผลักดันให้ทุกคนอ่ะแจ้งความก่อนที่เขาจะหนีแต่ว่า
ครับ
กระแสมันไม่แรงค่ะทีเนี้ยก็เลยคิดว่าถ้ามันมีรางวัลนำจับมันน่าจะเป็นตัวที่กระตุ้นให้การทำงานของเจ้าหน้าที่หรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของตรงนี้ค่ะสามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เป็นประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้คือถ้ามันไม่มีกระแสหรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะคดีทางตำรวจจะช้ามากค่ะต่อให้ไม่มีเงินกลับคืนมาค่ะพี่อย่างน้อยก็คือขอให้คนชั่วกลับไม่ต้องลอยนวลนะคะคือกลับมาลงโทษได้รับโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวอะค่ะพี่มันเป็นขบวนการเลย
อืม ครับ
นั่นฮะท่านผู้ชม เธอก็เชื่อว่าคือนักข่าวถามในทำนองว่าเอ๊ะหรือจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วมีข่าวว่าอย่างนั้น
คือ
เธอก็บอกมีคนทักมาบอก
ค่ะ
แต่ยังไม่มีการยืนยันใช่ไหม
เรื่องไอ้ออกนอกประเทศแล้วเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ
มีแหล่งข่าวจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยน้องใบหรือว่าตม.
ค่ะ
ให้ข้อมูลยืนยันว่าบันทึกการเดินทางเข้าออกที่ถูกกฎหมาย
ยังไม่พบชื่อของนัตตี้ขอเดินทางออกนอกประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าออกนอกประเทศแล้ว
ก็เป็นไปได้ว่าใช้ช่องทางธรรมชาติในการหลบหนีค่ะดังนั้นกระแสข่าวที่ออกมาว่านัตตี้ไปมาเลเซียแล้วอันนี้ก็ยืนยันไม่ได้ว่าจริงหรือไม่
ขณะที่ตำรวจปอสเนี่ยน้องไบรท์
พลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือค่ะท่านผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจท่านบอกนะคะว่ามีผู้เสียหายเบื้องต้น 20 คนมาแจ้งความค่ะตอนนี้ก็สอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานและถ้า DSI มีมติรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษบก.ปอส.ก็พร้อมจะส่งสำนวนให้ DSI ไปดูแลต่อคือมันเข้าข่ายเนื่องจากคดีใหญ่มูลค่าความเสียหายเกิน100 ล้านเข้าหลักเกณฑ์คดีพิเศษดังนั้นแนวโน้มก็คือ DSI น่าจะรับเป็นคดีพิเศษค่ะ
แต่ถ้าเกิดยังไม่รับล่ะ
ก็คาดหวังว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะมีคำสั่งตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ
คือความจริงมันนานพอสมควรน่าจะตั้งแล้วนะ
ค่ะ ใช่ไหมค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ผู้เสียหายก็เยอะมาก
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
มีข้อมูลจากทางด้านของเพจ Poetry of Beach เขาสรุปไทม์ไลน์น่าสนใจผมขออนุญาตนะ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามีการสร้าง story ขึ้นมา ของนัตตี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้
ทำนองว่านัตตี้เนี่ยจากลูกเศรษฐีกลายมาเป็นคุณหนูตกยาก
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันปรากฏในโลกออนไลน์ขึ้นมาในนามของนัตตี้ณัฐมนอายุ 21 นั้นปี 57 นะ
ค่ะ
ปี 57 มีคนติดตามถึง
เป็นเน็ตไอดอล
3 ล้านคนนะ
มีค่ายเพลงเกาหลีมาทาบทามให้ไปเป็นศิลปินด้วย
ซึ่งน่าจะเป็น story หรือยังไงแล้วก็มีรายการโทรทัศน์หลายรายการนะเชิญไปสัมภาษณ์
ซึ่งเธอก็ไปเล่าชีวิตวัยเด็กผ่านทางสื่อมวลชนนี่แหละค่ะบอกว่าเธอเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยนะแม่เนี่ยทำธุรกิจคาราโอเกะเจ้าแรกของจังหวัดเชียงใหม่เลยชีวิตเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงเลยที่บ้านเนี่ยมีรถ14คันคนรับใช้22คนมีพี่เลี้ยงตามไปดูแลถึงในโรงเรียนขนาดรองเท้าเนี่ยยังมีคนใส่ให้เลยเท้าเนี่ยแทบจะไม่เคยแตะพื้นเลย
คือผมไม่แน่ใจว่ามีรายการโทรทัศน์ไปสัมภาษณ์แล้วก็ออกรายการหลายรายการจริงหรือไม่ประการใดตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ติดตามแต่ว่าท่านผู้ชม คือถ้าเกิดมีออกรายการจริงเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนของสื่ออยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ใครมาพูดอะไรเราก็ไม่ได้แปลว่าต้องเชื่อใช่ไหม นี่ชีวิตเรากับเจ้าหญิงเนี่ย
ค่ะ
รองเท้ายังมีคนใส่ให้เท้าแทบไม่ต้องแตะพื้น สตอรี่เป็นยังไงต่ออ้างว่าครอบครัวล้มละลาย
ต่อมาครอบครัวล้มละลายแม่ก็เลยพาเธอระหกระเหินไปอยู่มาเลเซียสองคนแม่ลูกช่วยกันถือตะกร้าเดินไปตามบ้านแต่ละหลังรับจ้างนวดเท้าคนอื่น
สตอรี่ที่ เพจนี้เขาบอกต่อไปก็คือเธอบอกเล่าว่าจนอายุ 13
มีมหาเศรษฐีมาเลเซียวัย 48 มาหลงรักเธอขอแต่งงานและก็ให้สัญญาว่าจะไม่แตะต้องตัวเธอจนกว่าเธอจะโตเป็นสาวแต่สุดท้ายเขาไม่รักษาสัญญาพยายามจะมีอะไรกับเธอแม่ก็เลยให้หย่าและพาเธอกลับมาอยู่ที่พัทยา
เรื่องราวยังบอกต่อไปอีกเนี่ยน้องไว้
มาอยู่พัทยานี่นัตตี้ก็ช่วยงานแม่ทุกอย่างเลยเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเข็นของเป็นนักร้องเห็นเพื่อนๆเล่น Socialcam ก็เลยลองเล่นบ้างก็โพสต์คลิปเล่นอูคูเลเล่เล่นเปียโนร้องเพลงเต้น cover ปรากฏว่าหลายคลิปมันกลายเป็นไวรัลและผู้ติดตามเธอก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไปสู่หลักล้านนะคะงานรีวิวติดต่อเข้ามาชีวิตความเป็นอยู่ก็สบายขึ้น
และถึงขนาดมีค่ายเพลงเกาหลีอะไร
ค่ะเธออ้างอิงว่าค่ายเพลงชื่อว่า Dream Cinema จากเกาหลีเห็นคลิปของเธอก็เลยติดต่อเธอให้ไปออดิชั่นผ่านด้วยได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาชื่อ
ปล่อยซิงเกิลแรก
So What แล้วก็ตามมาด้วย I'm Gonna Catch You แล้วก็ So What เวอร์ชันภาษาไทยค่ะคือโปรโมททั้งที่ไทยที่เกาหลีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตทั้งที่ไทยที่เกาหลี
แต่ต่อมาก็จะทำนองว่าเกิดหยุดชะงักเพราะขัดแย้งกับค่ายเพลงคือสัญญากับค่าตอบแทนก็เลยผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์และเป็นครูสอนเต้น
เธอบอกว่าเธอเรียนเต้น
โค้ชสอนเต้นเหรอ
ค่ะเธอบอกเธอเรียนเต้นมาตั้งแต่อายุ3ขวบค่ะเต้นได้ทุกอย่างทั้งบัลเล่ต์แจ๊สแดนซ์โมเดิร์นแดนซ์ฮิปฮอปเบรกแดนซ์เต้นได้หมด
อันนี้เราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ถ้าจริงเนี่ยโอ้โหเก่งนะ ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วยังไง
เธอเปลี่ยนชื่อค่ะในเวลาต่อมาจากณัฐมนเป็นชื่อลีอา หลายคนก็เลยรู้จักเธอในนามครูลีอา
นี่เต้นได้ทุกประเภทเลยนะที่บอกน้องไบร์ท
ใช่อย่างที่บอกค่ะบัลเล่แจ๊สแดนซ์โมเดิร์นแดนซ์ฮิปฮอปเบรกแดนซ์แล้วก็กลายมาเป็นครูลีอา
คนติดตามใน YouTube มากมายจริงๆเป็น Subscribe เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะเห็นว่า 800,000 Subscribe เลยนะคะ
แล้วจู่ๆปี64ปีที่แล้วเนี่ย
หันมาเทรดหุ้นค่ะสร้างโปรไฟล์ว่าฉันคือกูรูผู้รู้ลึกรู้จริงในการเล่นหุ้นและทีนี้เรียกตัวเองใหม่แล้วนะคะเรียกว่าเป็นโค้ชนี่คือโค้ชนัตตี้
แล้วเธอระบุว่าที่มีการประกาศเนี่ยนะน้องไบร์ท
เธอบอกเธอทำกำไรได้เป็นจำนวนมากเลยเธอจะโพสต์โชว์ใน IG Story ของเธอค่ะ16 นาทีกำไร100,000วันเดียวกำไร4
ฮะ
ล้าน
16 นาทีกำไร100,000เหรอ
วันเดียว4 ล้านนี่ทำกำไรติดอันดับ2จากทั่วโลกเป็นนักเทรด VIP ที่ดีที่สุดของโลก
ลืมเรื่องเต้นไปมาดูเรื่องเทรด
ใช่ก็เปิดสอนเทรดเลยค่ะรับฝากเงินแล้วก็ให้คนเนี่ยคือเอาเงินมาฝากแล้วเดี๋ยวเธอเทรดให้และรับประกันกำไร ดังนั้นการที่เธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะ
แล้วมันมีต้องมี pattern นะต้องมีถ่ายภาพชีวิตหรูๆนะ
ใช่เธอโชว์ชีวิตของเธอที่ดีๆเนี่ยค่ะก็ยิ่งทำให้ได้รับความน่าเชื่อถือมีคนฝากเงินให้เธอเทรดเนี่ยหลายพันราย
และแน่นอน ข้อกล่าวหาที่มีต่อเธอก็คือว่า ลงทุนทีแรกก็ได้นะผลตอบแทนอะ
ใช่ ค่ะ
แต่พอทำไปทำมามันก็จะหายไป
ค่ะ
อย่างไร้ร่องรอยเนี่ยน้องไบร์ท
ตอนนี้ 3,000 กว่าคนนะผู้เสียหายรวมมูลค่าประมาณ 2,000 ล้านบาท
ที่เธอบอกก่อนหน้านี้ซึ่งเราเคยนำเสนอไปเพื่อให้ความเป็นธรรมเธอบอกโดนโบรกเกอร์โกงนะ
ใช่บอกว่าโบรกเกอร์ไม่ยอมให้เธอถอนเงินแล้วโบรกเกอร์ก็บล็อกเธอด้วยตอนแรกเธอบอกว่าเธอจะฟ้องโบรกเกอร์แต่ต่อมาเธอบอกฟ้องไม่ได้กฎหมายไทยมันไม่รองรับ
ณเวลานั้นเนี่ยนัตตี้บอกว่าจะทยอยคืนเงินนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะทยอยเนี่ยคลิปนี้แหละค่ะที่เธอบอกว่าเธอยอมรับเลยเธอเป็นหนี้พันล้านแต่มันติดที่โบรกเกอร์เดี๋ยวทยอยคืนเงินทุกคน
แต่ต่อมาก็บอกว่าถูกตำรวจอายัดบัญชีอันนี้มันจริงไม่จริงนะ
คือเป็นข้ออ้างใหม่ๆที่มาเรื่อยๆอะค่ะ
อันนี้เราไม่รู้เขาอ้างหรือเปล่า
อย่างเช่นถูกตำรวจอายัดบัญชีเงินก็เลยเอามาคืนไม่ได้แล้วก็จะพูดเสมอว่าอย่าเพิ่งแจ้งความนะขอโอกาสทำงานก่อน
เดี๋ยวจะไปขายเสื้อผ้า
รับรีวิวสินค้าจะได้มีเงินไปคืนทุกคน
รับรีวิวสินค้า และท่านผู้ชมฮะ24 มิถุนายนเนี่ยน้องไบร์ท
เธอโพสต์คลิปค่ะมีผู้เสียหาย2คนไปแจ้งความแล้วเธอก็อ้างว่าศาลเนี่ยไม่ให้ประกันตัวเธอกำลังจะถูกฝากขังสิ้นเดือนนี้
และหลังจากนั้นเธอก็หายไป
นั่นคือคลิปสุดท้ายของเธอ 24 มิถุนาหลายคนตอนแรกเข้าใจว่าเฮ้ยสงสัยนัตตี้เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ว
เอ๊ะหรือว่าเธออยู่ในเรือนจำจริงๆท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ผู้เสียหายพากันไปแจ้งความแล้วก็เกิดความเชื่อไปเนี่ยน้องไบร์ท
เชื่อว่านัตตี้และแม่น่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะคือมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่งอ้างว่าเพิ่งจะพบกับนัตตี้ที่คาสโน ที่ประเทศมาเลเซีย
แล้วพอเรื่องมันปรากฏอย่างนี้แน่นอน พฤติกรรมต่างๆนักสืบโซเชียลหรือผู้ได้รับความเสียหายก็ไปสืบค้นกันจ้าละวัน
ขุด
ซึ่งตกลงจริงไม่จริงยังไงเนี่ยมันงงไปหมดแล้วเนี่ย
อย่างประวัติชีวิตวัยเด็กเนี่ยค่ะทุกคนก็มองแล้วว่าแต่งขึ้นมาหรือเปล่าเป็นสตอรี่และอย่างช่วงที่ตั้งตนเป็นกูรูเนี่ยค่ะทำเป็นใช้เงินเหมือนเสกได้ซื้อรถสปอร์ตซื้อของแบรนด์เนมอย่างเงี้ยค่ะ
และที่สำคัญ ความน่าเชื่อถืออีกประการหนึ่งท่านผู้ชม มันจะคล้ายๆ Forex 3D ในแง่ของการที่ทำไมคนถึงไปเชื่อถึงไปเทรด
ค่ะ
เพราะมันมีดารา
มีดารามีอินฟลูเอนเซอร์มีคนดังหลายคนนะคะที่เข้าไปอยู่ในวงจรนี้ด้วย
มีคนมีชื่อเสียง ท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นประเด็นซึ่งด้านหนึ่ง ถ้าเธอไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างที่มีประเด็นที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกันขนาดนี้ ก็ต้องออกมาแสดงตัวฉันอยู่ที่นี่ ใช่ไหมน้องไว้
ค่ะ
อันนี้พร้อมใจความเป็นธรรมนะ ขณะเดียวกัน ผู้เสียหายเขาบอกเขารวมตัวกันเนี่ยมันก็เดือดร้อน อย่างที่บอกครับผู้ชมฮะ เราอาจจะคิดบางคนบอกโอ้โหไปเชื่อได้ยังไงโลภ แต่ณเวลานั้นเนี่ยท่านผู้ชม หน้ามันมืดได้นะ
ค่ะ
และเราต้องเห็นใจ ไอ้ที่ไปชักชวนญาติพี่น้องมานี่ก็เหนื่อยนะ ตัวเองก็เก็บเงินเก็บทองมาแล้วก็เสียหายกู้หนี้ยืมสิน ถ้าเป็นกรณีที่ตำรวจดำเนินการอันนี้ต้องตามกันดูว่าตำรวจท่านจะว่ายังไง เอ๊ะทำไมตำรวจยังไม่ตั้งอะไรขึ้นมาดูเป็นพิเศษนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันมีคลิปอะไรยังไงเหรอ
โซเชียลเขาไปขุดคลิปวิดีโอที่นัตตี้เนี่ยเคยร้องเพลงเอาไว้มันชื่อเพลงว่าถ้าเราเจอกันอีกค่ะ
อยากถามเธอจำถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ
นัตตี้ หลายคนที่ได้ติดต่อธุรกิจกับหนูเนี่ยเขาบอกเขารอไม่ได้นะ เขาเดือดร้อน นัตตี้ มาเถอะเขาอยากจะกอดใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะเขาบอกว่าให้คุกกอดแล้วกัน
อุ้ย ท่านผู้ชมฮะขณะนี้
ค่ะ